สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแก้ไขเครื่องปริ้นนะครับ พอดีปริ้นออกมาแล้วนะครับ สีเพี้ยนนะครับ สีออกมาไม่ครบนะครับ น่าจะเกิดจาก หัวพิมพ์นะครับ อุดตัน เดี๋ยวเราจะลองแก้ไขดูนะครับ ขั้นตอนแรกก็ถอดน็อตออกก่อนนะครับ มีอยู่2ตัวนะครับ เปิดฝาขึ้นเลยนะครับ แล้วก็หาอะไรค้ำไว้นะครับ ใช้ไขควงก็ได้นะครับ ค้ำไว้ มาถึงขั้นตอนนี้นะครับ เราต้องขยับหัวพิมพ์ออกมาตรงกลางนะครับ เพื่อจะได้ง่ายต่อการ ซ่อมนะครับ ใช้มือหมุนตรงเฟืองตรงนี้นะครับ เพื่อให้ปลดล็อกหัวพิมพ์ก่อนนะครับ เพื่อให้เราขยับหัวพิมพ์ออกมาได้นะครับ จากนั้นก็ขยับหัวพิมพ์มานะครับ ถอดตัวล็อกสายหมึกออกก่อนนะครับ สายยางหมึก เพื่อให้ทำงานสะดวกขึ้นนะครับ จากนั้นเราก็จะถอดตลับหมึกนะครับ ถอดตลับหมึกออกมาก่อนนะครับ จะดึงยากนิดนึงนะครับ มันอยู่ในที่แคบนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นตลับหมึกดูนะครับ สีไม่ค่อยมีนะครับ ตัวนี้เป็นสีน้ำเงินนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการดูดนะครับ โดยใช้เข็มฉีดยานะครับ เสียบเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็ดูดนะครับให้สีมาเต็มตรงนี้นะครับ ตรงในตลับนะครับ ตัวนี้เป็นสีน้ำเงินนะครับ เมื่อเสร็จแล้วนะครับ ใส่ไว้ที่เดิมนะครับ ต่อไปก็เป็นสีที่2นะครับ ตลับสีที่2นะครับ งัดขึ้นมานะครับ ตัวนี้เป็นสีชมพูนะครับ เห็นไหมครับ สีไม่ค่อยมีนะครับ สีไม่ค่อยมา ดูดครับ ดูดเสร็จแล้วก็ใส่ไว้ที่เดิมนะครับ ต่อไปเป็นสีที่3นะครับ ตัวนี้เป็นสีเหลืองนะครับ ทำเหมือนเดิมครับ ดูดให้มันเต็มนะครับ จนสีไหลเข้ามาใน เข็มฉีดยานะครับ จากนั้นก็เสียบไปที่เดิมครับ แม่สีสุดท้ายนะครับ สีดำนะครับ สีดำเต็มนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ ไม่ต้องดูดก็ได้นะครับ เสร็จแล้วก็ประกอบเหมือนเดิมนะครับ เก็บสายเข้าที่เดิมนะครับ ตัวนี้ต้องล็อกให้ดีๆนะครับ เพราะว่าหัวจะวิ่งไปวิ่งมานะครับ เดี๋ยวมันจะหลุดนะครับ เสร็จแล้วก็ ประกอบไปที่เดิมนะครับ จากนั้นก็ประกอบน็อตไว้เหมือนเดิมนะครับ ขันน็อตไว้ที่มันที่เดิม เสร็จแล้วเราจะมาลองทดสอบกันนะครับ ให้กดปุ่ม คีนค้างไว้นะครับ แล้วก็กดปุ่ม power นะครับ ไฟกระพริบที่ปุ่ม power แล้วก็ปล่อยมือนะครับ แล้วเราดู สีกันนะครับว่า สีจะมาครบไหมครับ โอเคนะครับ สีมาครบทุกสีนะครับ ดูลายเส้นนะครับ อันนี้ตอนที่สียังไม่ครบนะครับ มาแต่สีดำนะครับ ตัวนี้มาครบแล้วนะครับ
มองกันทุกอย่างเดียวกับพ่อก่อน สองได้ เดี๋ยวพาคอหน่องจะไหนอองเดี๋ยวปันกันหน่อง อองไปปันถึงเขา
เดี๋ยวเราจะลองปริ้นสีดูนะครับ เมื่อเช้าลองปริ้นดูแล้วนะครับ สีมันออกมาไม่ครบนะครับ ตัวนี้นะครับ เมื่อเช้าลองปริ้นดูนะครับ หลังจากที่เรา แก้ไขแล้วนะครับ มาทดสอบดูนะครับว่า ปริ้นออกมาจะใกล้เคียงกับต้นฉบับไหมครับ ตอนนี้เราถ่ายเอกสารนะครับ ถ่ายสีนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ใกล้เคียงสีเดิมนะครับ ถือว่าใช้ได้นะครับ เสร็จแล้วนะครับสำหรับการ ล้างหัวพิมพ์นะครับ ดูดสีนะครับ สีหมึกไม่ออกนะครับ เครื่องปริ้น EPSON นะครับ ขอบคุณครับสำหรับการติดตามรับชมครับ